ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย นี่ประมาณเที่ยงประมาณ มันเที่ยงให้ตอนบ่าย ประมาณเที่ยงนั่นแหละ ประมาณเที่ยงของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกหาเดินเลาะป่าก่อน เลาะป่าเลาะป่า เดินเลาะป่าเลาะหนอง ชมป่าชมหนองก่อน เออน้ำคือยุบไปเท่เนาะ น้ำสระ เดี๋ยวนี้เป็นป่าป่าเห็ด ที่ ป่า ที่วัดป่าหนองไผ่ดง วัดก็อยู่ตรงนี้วัด เลาะป่าดูสิ เลาะป่าเลาะดงดู เป็นป่าไม้สาเป็นป่าสาธารณะ ประโยชน์หมู่บ้าน ให้หมู่บ้านมาเก็บเห็ดเก็บดอกกระเจียว ดอกกระเจียวเห็ดมีนี่มันนี่ครับนี่ เห็ดดอกกระเจียว แล้วก็สมุนไพร สมุนไพรสมุนไพร อืม โอ้ โยมเขามาขุดอย่างนอน ขุดจีโปมบ่ เออขุดจีโปม นี่พระจะเอาเสียมาขุดจีโปมบ่พระนี่ก็ได้นี่เด้ขวยจีโปม อันนี้ขวยจีโปมเด้ เอออันนี้ขวยมันขวยมันจีโปจีโปมจีโปม จีโปมก็คือจิ้งหรีดแต่คล้ายๆกันนั่นแหละแต่มันตัวใหญ่ จีโปมจีโปม เออ เออภาคอีสานก็หากินไป หากินสามตายไปตัวเนาะ เออหาขุดแหย่ขุดจีปมไม่เงา น่ะชาวบ้านเขาดอกว่าเว้ยอาตมาบ่เศร้าขุดแล้ว อาตมาบ่อึดอยากแล้ว เนี่ยอาตมาไม่อดอยากแล้วเด้อไม่ขุดเด้อ เออไม่ไปฆ่าเขาอีกแล้ว นั่งกินนอนกินพระ นั่งกินนอนกิน <laughs> ญาติโยมฆ่า ญาติโยมฆ่ามาว่าทำบุญเด้อเนาะ เออขุดจีโปมเขาขุดจีโปมญาติโยมขุดจีโปมกัน ขุดเขียดมั่งเขียดนี่โม เขาไงแล้วแต่เขาจะเขียดดอก เออ บางคนมันไม่ได้เกียรติแต่บางทีมันก็หาเลี้ยงชีพ ดิ้นรนขวนขวายเพื่อหาเลี้ยงชีวิต ตัวเองนะนะ ก็ไม่ว่าหรอกชาวบ้านนะนี่คือชีวิตของชาวบ้านเขา เออก็ หากินไปขี้ออกไป หากิน ก็ไม่รู้บางคนก็ไม่รู้จักบาปรู้จักกรรมเด้ บางคนเขาก็รู้เหมือนกันแต่เขาก็ต้องจำใจ จำใจต้องทำเพื่อปากท้องของครอบครัว เราก็ทำบาปมั่งทำบุญมั่งทำบุญให้มันเยอะกว่าบาปก็ยังดีอยู่ เออเป็นอย่างนั้นเพราะโอกาสที่เราจะได้เกิดมาได้มีสมบัติมาตรฐานมากมายนี่มัน เราต้นทุนมันมีน้อยเพราะว่าเราบุญมัน ถ้าคนบุญมีน้อยเนี่ยจะเกิดเป็นคนยากจนเข็ญใจหาเช้ากินค่ำ ก็คนจนเนี่ยสามารถทำมันมีโอกาสทำชั่วได้เยอะนะนะ เพราะคนจนมันต้องดิ้นรนขวนขวายเพื่อปากเพื่อท้องใช่ไหมล่ะ บางทีสิ่งที่ว่าเราไม่จะไม่ไม่ฆ่าเขาเนี่ยมันก็มี ปูปลาอาหารต่างๆนั่นแหละแต่คนมีเงินเนี่ยมัน โอกาสที่จะ ทำบาป ได้น้อยนะนะ เพราะวันก็ไปซื้อเอานะไม่ได้ไป หาไม่ได้มาไม่ได้มาฆ่านะนะ สำหรับคนรวยนะนะคนที่เกิดมาแล้ว อยู่ท่ามกลางมรดกมากมายเนี่ยนะเพราะบุญกุศลเก่าเขา ก็ทำไว้ไว้ดีแล้วก็ทำก็เตรียมเสบียง เออ เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่เขาก็มีสมบัติมากมายเพียบพร้อม ก็เลยไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรนะนะอันนี้คือ บางคนก็ มีเงินก็ไปฆ่าคือเก่าละ ไม่ทำบาปไม่ฆ่าสัตว์ก็ไปนู่น เออฆ่าอย่างอื่น ฆ่าอะไรไม่รู้ฆ่าอย่างอื่น เออ ฆ่าคนละมั้ง เออเอาเงินเอาทองไปใช้ในสิ่งที่ชั่วนั่นแหละนะ เออคนรวยบางทีไม่มันไม่มันไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องกรรมเรื่องบุญเรื่องบาป ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์มันก็เอาเงินเอาทองที่มีอยู่มากมายไปทำความชั่ว ถ้ามันคิดไม่ถูกมันก็ ทำไม่ถูกพูดไม่ถูกนั่นแหละ เออ แต่ยังพวกคนรวยเนี่ยมีสมบัติมากมายเนี่ยมันโอกาสที่จะสร้างบุญกุศลได้เยอะกว่าคนจนที่ ทรัพย์สมบัติมันต้องดิ้นรนขวนขวายนะนะต้องทำมาหากิน ว้างูตัวนี้ งูอหย่างมาอยู่นี่ เอ้ยไอ้สิงบ่ มันจกกินอีหยังนั่นน่ะ โอ้ไปว่ามาเจองูสิงหน่อยเฉย เห็นบ่โย เออสิงหน่อยบ่เนี่ยเออไปไปบักละ หมากันยางไปพุ่นเฉย <laughs> เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เห็นงูบ่เนี่ย เอ้ยอย่ารถบ่เฮ็ดหยังดอกพระบ่เฮ็ดหยังดอกบักละ เออเว้ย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  พระก็ตื่นคือกันเว้ย พระคือตื่นงูอ่ะ พระตื่นงู เอองูสิงงูสิงน้อยบักละ พระก็หา เพิ่นขึ้นต้นไม้ไปแล้ว เออ เนี่ย โอ้ หาเลาะป่า อันนี้ก็ เออต้นต้นปง หัวใหญ่ๆเด้เอาไปปลูก จำไปปลูกวะขุดไปปลูกเขาแหลมวะ ได้แล้วละสองต้น ไม่จะเอาอีกเบ่ มันมีหลายเด้ ต้นปงต้นปง มีหลายอยู่ หัวใหญ่เด้หัวใหญ่ๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มัน จะมาขุดขุดไปปลูกไป ปลูกเขาแหลม มันมีสมุนไพรก็มีเยอะแถวนี้ถ้า ถ้ารู้เรารักษาธรรมชาติมันธรรมชาติมันก็มีอุดมสมบูรณ์แล้วก็ มีเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยธรรมชาตินะมนุษย์ เออใส่ธรรมชาติถ้าไม่มีธรรมชาติแล้วก็ มันก็จะอดอยากนั่นแหละ ธรรมชาติมันสมบูรณ์มันก็มีอาหารครับ อาหารต่างๆบริบูรณ์ พอที่จะหากินหาอยู่ได้นะ เออเรารักษาธรรมชาติไว้ เห็นไหมเข้าป่าเข้าอะไรก็มีของกินเด้ถ้ามีป่า เออผลไม้แน่ มันแน่ผลไม้แน่ เออเผือกกอย เออเผือกมันมีบ่ล่ะกอยมีอยู่เด้มันก็มีเด้ เออผลไม้ป่าอยู่ในป่าเนี่ยเนาะ มีผลไม้มีสัตว์สัตว์อย่าไปเห็นมันเถอะ เออเขาจะเป็นบาปอีกเขาไปฆ่าสัตว์ กินเออหากินที่มันกินแล้วไม่บาปไม่ไม่กรรมนะนะไม่มีบาปไม่มีกรรม กินแล้วก็ฉี่ออกคือเก่า กินแล้วก็ขี้ออกมันเก่า เออกินแล้วเป็นบาปเป็นกรรมตายไปต้องไปตกนรกนี่ดิ มันไม่คุ้มค่าเด้ เออ บ่คุ้มกันเด้ เออ ป่าไม้ป่าเห็ด ป่าเที่ยวป่าป่ามัน เยอะเด้หลายร้อยไร่เด้ มันสิหลงป่ามาละพระ หลงป่าก็ตามหมูหมานี่แหละ เออคันเฮาหลงป่าเนี่ยเอามีหมาไปเนี่ยหมาไปได้ก็ไปน้ำมันละ เออมันจำเพราะมันจำหมามันจะทำมันจะจำทางไม่ได้เด้ มันไปไหนไปไหนมันจะเยี่ยวใส่เยี่ยวใส่เยี่ยวใส่เดี๋ยวนี้มันก็ ขากลับมันก็จะดมเยี่ยวมันไปกลับที่ กลับที่กลับทางมันกลับบ้านกลับช่องมันเด้ มันเป็นอะไรอาตมาสังเกตดูเด้สังเกตธรรมชาติมัน อันนี้ก็ต้นปง เออต้นปง หัวเออ ขอหัวเอาต้นนี้ไปหรือเปล่า เดี๋ยวมันก็ปงเนี่ยมันจะยุบตัวมันแล้ว มันยุบตัวแล้วมันก็จะโป่งขึ้นมา เออแล้วหน้าหน้านี้มันเดี๋ยวมันก็ สละใบมันนะ มันสะมันสละใบมันแล้วก็โป่งขึ้นมาเอาหัวไป เอาขุดดูสิหัวมีใหญ่ป่ะ ขอในเด้อจะที่จะพุ่มจะปลาจะเขาเอ้ย เออ คนว่าเออเอาไปโหลด <laughs> เออเออเองนะนะ เออเองนี่แหละ ขอไปปลูกเนาะ อาบัติหรือว่าพระขุดดิน เออพระขุดดินอาบัติ พระขุดดินอาบัติ ปงอาบัติเอาละ เมื่ออาบัติตรงไหนล่ะมันเป็นอะไรถึงว่าอาบัติ อาบัติมันคือบาปนะนะ เออ บาปเด้มันบาปถ้ามันไม่ เจตนาแล้วเออมันจะมีไส้เดือนมีแมลงนั่นแหละ เลยไม่จำเป็นก็จะไปหาขุดดินขุดดอน <laughs> มันจำเป็นแล้วก็ขุดแล้วเนาะ โอ้ หัวขึ้นใหญ่สิล่ะ มันจะเอาไปไว้ <laughs> หัวใหญ่เลยเนี่ย โอ้ย หัวใหญ่ใหญ่เลย หัวใหญ่เลยแล้ว มือเดียวไม่ถนัดเด้ มือเดียวไม่ถนัด แล้วเอาหัวเอาหัวไปปลูก เดี๋ยวก็เกิดวันนี้ ตายยาก มีเยอะอยู่เลย ต้นใบงามคือว่าเอามาเอาใบชิเล เดี๋ยวก็ป่งใหม่หน้าแล้งหน้าแล้งก็ยุบตัว หน้าแล้งมันจะยุบเอมันสละใบออก มันก็เหลือแต่หัวมัน เวลาหน้าฝนมันก็ป่งขึ้นมาใหม่ นี่นะ เป็นไม้ประดับนั่นแหละ มันมีทางภาคอีสาน เออภาคอีสาน แถวภาคอีสานจะมีทำภูเขาแถวแถว เขาแหลมไม่มีหรอก เขามีเขาแหลมมันจะมีไอ้ บัวโขด บัวโขด จะมีบัวโขดแล้วก็ เอ๊ะ มะยมหิน มะยมมะยมเงินมะยมทอง โอ้ คือนั่นแต่ โอ้ โอ้โห เออ ได้แล้ว เห็นบ่ เบิ่งนี่ หัวใหญ่ หัวใหญ่ตัว เออ ขุดไงขุดไงเลย ไอ้ตัวนั้นมันมีใบเยอะ ใบเยอะมันมีเยอะ มีหลายเด้ มันจะมีต้นต้นใหญ่ๆมันหู อันนี้ก็หัว หลายปีเด้กว่าจะได้หัวเท่านี้เด้ เออ โอ้ยเป็นธรรมดา หลายปีเติบแล้วนี่ ว่าต่ำกว่าห้าปีพอเด้ เออหัวเท่านี้ไม่ต่ำกว่าห้าปีเด้ ใบแก่มันร่วงเหลือเหลือใบเดียวเนี่ย เดี๋ยวก็ยุบ หน้าแล้มก็ ยุบออกหมด โอ้เอาไปหลายดอก หนัก ไอ้สามหัวเหรอเยอะมันหลาย หลายมันหลายอยู่เต็ม เต็มทิพเต็มแดนอยู่ เออ มาตรงปุ่ง เอาใส่กระถาง ปลูก โอ้จะเอาต้นนี้อีกวะนี่ มันหลายพอเด้ ต้นนี้ก็ใบ ตัวนี้ก็ใบใหญ่เด้ อันนี้คืองามงามเหรอฮะ ไม่ใช่เอาอีก เฮ้อ เอาอีกบ่ จะบ่เต็มรถบ่ <laughs> มันเยอะเนาะไอ้ตัวมาเจอใบนี้มันเยอะเนี่ยเป็นสิบสิบใบแล้วตัวนี้ เห็นบ่ เออ หัวคือสิบักใหญ่ทอ หัวทอดีได้เดี๋ยวบ่ เออ หัวใหญ่เด้เนี่ย จะเอาไปได้หรือเปล่า รถเก๋งไป ต้นไม้ก็หลาย โอ้ คนไปหมดบ่ อ่ะเอาอีกสักหัว ความโลภ ความโลภ เอาโลภเอาพอได้เนาะ เออ เอาอีกสักหัวดูสิ โอ้ เอาบ่ คือหัวใหญ่แท้ หัวใหญ่โพดมันก็ไม่ไหวเด้ หัวใหญ่ปะ โอ้ เป็นจังไดโอ้ หัวนี่มันยาว บ่ใหญ่หรอกมันยาว เป็นต้นใหญ่ต้นใหญ่นึกว่าหัวใหญ่บ่แม่นฮะ ต้นใหญ่หัวน้อยก็มีเนาะ เออ ต้นน้อยๆเป็นหัวใหญ่ก็มี เนาะไม่แน่เลยเนาะ หึ ยังเหรอ โอ้ หัวใหญ่แท้ เออหัวใหญ่ เอาบ่ไหวดอกหัวใหญ่โพด เออหัวมันใหญ่ ฝังไว้คือเก่า หัวใหญ่เกินไป หัวบักทอที่ได้นี่เว้ย มันก็หนักรถนั่นแหล้ว รถแม่งน้อยๆอย่าเอารถไป มันจะแน่นรถแล้วนี่ เออหัวใหญ่มากเลยตัวนี้ หัวใหญ่หัวใหญ่ ถมไว้ถมไว้ แล้ว มันใหญ่เกินไป ไม่ไหว รถรถแห่งรถน้อยๆมันสิบ่ มันจะมีแต่ต้นไม้บ่มี เออสิขนแต่ต้นไม้ไปคนจะไม่ได้นั่ง แม่ชีก็จะไปด้วยอยู่ จะหนักรถรถเก๋ง เออเอาไปสามหัว สามหัวเท่านี้ก็พอแล้ว ได้ไปแล้วคือเอาไปแล้วสองหัวแล้ว เออหัวนี้บักใหญ่เลยนี่ ทอ ทออย่างบ่นี่ ทอหมอนทอทอลูกฟุตบอล <laughs> ทอลูกฟุตบอล <laughs> ใหญ่เกินไปตอนนี้มันก็ใหญ่แล้วเนี่ย อืม เอาละพอละ หลายโพด หยัง เออ ทางนู้นบ่มี ติบ่มีแล้วทางภูเขา เขาแหลมบ่มีเนาะ เมื่อขันมีบ่เอาไปเด้อ เออมาทางพุ่นบ่มีแหม ทางพุ่นมีแต่ตำแย่แหมตำแย่ หมามุยหลายคักแล้วเขาแหลม เพื่ออยากได้หมามุยก็ไปเอาเด้อเขาแหลมเพราะได้อยากคั้นดอกว่า โยมได้อยากคั้นก็ไปเอาหมามุย <laughs> เป็นยาได้เนาะ เออยาแก้อะไรเนาะหมามุยนี่เขาว่า <laughs> ยาแก้โรคอะไรวะเนาะ เพราะว่าไปเอาเม็ดมันไปคั่วไป ไปคั่วแล้วไปตำเมื่อไปต้มหรือยังไงแล้ว เพราะว่าเม็ดมันเม็ดหมามุยเม็ดตำยานี่เป็นยา เม็ดตำแย่เป็นยาพะนะ โอ้ยาใดก็บ่คือดอกมันคัน เออสิไปเอามันก็คันแล้วเนาะ ลูกน้องตาม แต่ใดก็มีแต่ลูกน้องหมู่เดียวกันบ่ ไม่ใส่เป็นหมู่เดียวกัน แต่ใดก็มีแต่หมาตามเป็นแถวเป็นพวนอยู่โอ้ ชีวิตของฉันมีแต่หมาพาไปบ่ เอ้ยชีวิตพระมีแต่หมาพาไป จะเดินหนใดแต่มีหนามีแต่หมานำบ่ แม่นบ่สู ฮะ แม่นบ่สู โอ้ย <laughs> ไปหม่องใดมีแต่หมาติด <laughs> เออหมู่หมาได้ออาตมาเป็นหมู่หมา เออ พุ่น หมู่หมาตาม อารักขา หมาอารักขา เฮ้ยเรื่องหัวนี่ก็หลายโลแล้วเด้ หัวนั่นมันบักใหญ่เลยได้หัวนั่น หัวนั้นมันใหญ่โพดใหญ่แห้ง อืม ใหญ่แห้งใหญ่แห้งมันน่าสิดีเด้เนาะ แต่มันมีก็มีรถใหญ่สิเอาไปอยู่แล้วหัวใหญ่ๆรถมันน้อยเนาะมีรถน้อยไป รถเก๋งเนาะ โยมสิไปนำอีกสามคน มันก็หาคนกับคนขับมันก็พอดีแน่นหมดละ ข้างหลังก็สิมีน่าใส่หน่อยเดียวนึง เอ้ย เอาไปหลายดอก เอาหลังสิเหมารถสิบล้อบ่มา เหมารถสิบล้อมาเข็นต้นไม้ไปปลูกบ่ คืออยู่เด้เนาะ <laughs> เหมารถสิบล้อมา เข็นต้นไม้ไปปลูกเขาแหลม เออ มันมักต้นไม้เด้ มักต้นไม้ เออ กว่าสิได้หลายปีเนี่ยห้าปีพุ่นเด้เนี่ย ว่าต่ำกว่าห้าปีได้ต้นนี่ เอาละพอแล้วละเอานี่